ตัวนี้สวย
Almost. <laughs>
Madam, Madam, sorry, could you scan Q R code, please?
Okay. Ah.
Okay, thank you.
<laughs>
Okay. Okay, thank you. And could you go to the box office over there, please, for the entrance fee?
Yeah.
Thank you.
นี่ไม่ต้องมั้ง มีมีมีมามามั่งยังนี่ ว่าแล้วโบยุ่งไม่มามีครับ เออผักขาวกับผมมันต้องยุ่งสมองานนี่ เออ มั่งเดี๋ยวสักพักมันก็ท้อแล้วไง
มีไหม
นอนเลย
ตุ๊กตาไม่เข้าไปนอน
โอ้โห
รอแป๊บหนึ่งครับ
ก็มาเทียบเนี่ยครับ ครับ เรือยอชต์ก็มาเทียบนี้ซึ่งเรามารอรับไม่นั่นก็มาจากโรงเรียนนี้ อ๋อได้ เราต้องลงเช้า ไปอะไรอย่างเย็น เย็นเย็นนะ เรามาเองเนี่ย ที่คุยงานผู้รู้อ่ะ โอ้ คุยกับแกได้แต่บัวไอ้ ไอ้ โอ้ยนี่ลงนะ